ความแตกต่างของกางเกงในไข่เย็นของ จี คิว กับกางเกงในแบรนด์อื่นสำหรับกางเกงในที่วางขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับสังเกตว่าช่องเปิดสำหรับให้น้องออกมาเนี่ยจะอยู่ด้านข้างถ้าเป็นของเรา
จี คิว Easy Access ค่ะ ล้วงง่ายนะคะ
ตัวชิ้นเป้าของเรานะครับจะเป็นผ้าตะข่ายและชิ้นหลังใต้ขอบที่เป็นรูปตัว ยู ก็จะเป็นผ้าตะข่ายซึ่งผ้าตะข่ายตัวนี้จะทำให้ระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ดี
ของคนอื่นไม่มีผ้าตะข่าย เวลาเหงื่อออกเนี่ยเหงื่อก็จะมาเปียกจมอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบขอบเอวนะคะ ระหว่างแบรนด์ของ จี คิว เนี่ย ถ้าเห็นผิวด้านในก็จะเป็น peach skin แบบนี้เลย แล้วก็มีความหนานุ่มใส่แล้วสบายแน่นอน แบรนด์อื่นก็จะเป็นบางๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีความคม ของ จี คิว เนี่ย ได้ที่อยู่ด้านในเนี่ย ก็จะมีลักษณะเส้นเล็ก แล้วก็ฟูนุ่ม เป็นตะเข็บขอบเล็กแบบนี้ แต่พอเป็นแบรนด์อื่น รอบปลายขาเนี่ย
ขา
ก็จะค่อนข้างหนา แล้วก็ใหญ่แบบนี้
เราไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับกางเกงในไข่เย็นของเราจะเห็นว่าเป็นชิ้นผ้าตะข่ายที่เคลือบด้วยเจลเย็นซึ่งทำให้อุณหภูมิลดลงประมาณสององศาแต่ของแบรนด์อื่น
ด้านในก็จะเป็นธรรมดาเลย ไม่มีอะไร
และนั่นคือความแตกต่างระหว่างกางเกงใน จี คิว ไข่เย็นของเรากับกางเกงในคนอื่น